ด้านขวา อ่าเริ่มไล่เริ่มไล่ เย้เริ่มไปตรงกลาง
โอเคครับ
เฮ
เย้
้ไปเริ่มไปด้านซ้ายแล้วนะ
ด้านซ้าย
ด้านซ้ายเออร้อยสี่สิบห้าองศานะตั้ม ฮ่า หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
แนะนำตัวก่อนได้เลย
หนึ่งสองกูล่องเมื่อกี้เมื่อกี้ผมล่องลอยไปแล้วในความฝัน
หายไปแล้ว
โอเค Can we be your last one สวัสดีครับพวกเรา
Last one
last one คร
Last one ครับ สวัสดีครับทุกคนันะครับสวัสดีครับสวัสดี
บสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
วันนี้มาร่วมงานไทย Japan Iconic เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้
เป็นเกียรติมากสนุก
ตอนตอนเป็นเกียรติตอนแรกอะเป็นเกียรติมากแล้วแบบค่อนข้างตื่นเต้นก่อนขึ้นเวที
ใช่
แล้ว
ตอนนี้ล่ะ
เพราะว่าแบบมีมีปัญหาเรื่องเทคนิคมากมายนะครับ
ตอนเนี้ย
แต่ก็ว่าก็ ดีเลย
เรียกได้
ใช่
เวทีดีมาก
ว่าเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่ง
เป็นงานใหญ่ๆอัน
ใช่
ของพวกเราเลย
หนึ่งของพวกเรา แล้วคือแบบว่าวันนี้ก็คือ
ใช่
joy มาก
จอยมากสนุกมาก
คือแบบว่าดูจากเหงื่อก็น่าจะรู้ว่า joy มากจริงๆวันนี้
ใช่
ปล่อยจอยมากแบบ
ใช
ใช่
สนุก
่
ใช่ครับผม
สนุกมากครับ
ร้องกันไปกี่เพลงบ้างวันนี้
อ่าวัน
สาม
สามเพลง
นี้
เพลงสามเพลง
ร้องไปสามเพลง
สามเพลงครับ
ครับผม
มีเพลงอะไรบ้างนะ
มี Taste Me
ก็ Taste Me ที่หนึ่งในใจของเธอแล้ว
แล้วก็
แล้วก็ถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง
อ่า
ครับผม
ใช่
สภาพแต่ละคนก็คือแบบเต็มที่กันมาก
เต็มที่
โอ
ใช่ครั้บ
จัดเต็ม
ฮะ จัดเต็มฮะ
จัดเต็ม
มันดีหรือไม่ดีพี่
ดีสิ
ดีนะโอเค
โอเค
ด้วยความที่เวทีมันใหญ่
ครับ
ใช่
แล้วก็แบบเราอยากจะโฮเวทีให้แบบมันมันเต็มด้วยแล้วแบบวันนี้เราจอยเรามันทุกอย่างมันก็เลยแบบว่าทำให้เราอย่างที่เห็นครับ
ใช่ครับ
ใช่เพราะจริงๆ สมมติอย่างถ้าดูความแตกต่างช่วงแรกๆกับช่วงหลังไงครับแบบว่าแรกๆเราเน้น performance เลยแต่ว่ามาแต่ว่ามาช่วงหลังๆที่แบบว่าครึ่งปีหลังๆอ่ะคือเราค่อนข้างรู้สึกว่าเราอยากร้องเพลงแล้วก็อยาก
ครับ
อยากมีความสุขร่วมไปกับ
อยากอยู่เป็นคนดูมากกว่าก็คือเราจะเน้นแบบเริ่มไม่ค่อยเต้นละเริ่มพูดละเริ่มแบบ
ใช่
อันนี้อันนี้คือไม่ได้แก้ตัวใช่ไหม
เออเออ ไม่ได้แก้ตัว
ไม่เลย
ไม่ได้แก้ตัว
เริ่มเริ่มเริ่มพูดแล้วเริ่มแบบอ้าวช่วยกันแล้วเริ่มจะไม่ร้องตลอดแล้วเริ่ม
อ่า
ใช่
แบบช่วยกัน
เราตั้งใจ
แต่แต่เราแต่เราก็ยังเต็มที่อยู่เพราะว่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้เสียเหงื่อขนาดนี้มานานแล้ว
แต่ก็ยังเต็มที่อยู่ อ่
เออ
ไม่อย่างที่บอกว่า
า
ใช่
วันนี้เป็นงานใหญ่แล้วก็มีแฟนคลับเรามารอกันเต็มไปหมดเลย
ใช
แล้วก็เหมือนกั่บว่าพอเราส่งอะไรไปทุกคนก็แบบ
ตามกลับมา
reaction กลับมาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันสนุกมากกับการที่แบบส่งไปแล้วเราได้รับกลับมาเหมือนกันใช่ฮะ
เสียงกรี๊ดดังมาก
เสียงกรี๊ดดังมากจริงทะลุเข้ามาใน
ใช่ครับ ใช่ครับ
in-ear เลยฮะ
ใช่ครับ
ใช่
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 ครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือวันนี้เจียวสังเกตเห็นมีต่างชาติด้วย
ถ้าคือ ใช
ใช
แล้วเขา
่
่
ก็จอยกับโชว์ของเราก็รู้สึกดีใจ
ใช่ใช่
ผมว่าเขิน
เพราะว่ามันเป็นงานแบบไทยญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็คือคนญี่ปุ่นมาดูเยอะอะ
ใช่ครับ ครับ
อืม
ใช่
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็
เรารู้สึกว่าแบบ
ก็สนุกจริง
สนุกนะ เอาจริงๆอย่างขนาดตัวเราเองเมื่อกี้ยืนดูแบบรุ่นพี่อะครับแบบเซนไปเน่
ๆใช่
เป็นไป
รุ่นพี่แบบว่าเขาเต้นอยู่ข้างบนนะครับแบบว่ารุ่นพี่ไอดอลญี่ปุ่นเนี้ยคือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพลังงานตรงนั้นอะมันส่งถึงจริงๆนะ
ครับ
อืม
มันมันดีมากๆเลยเราเองก็ชอบมาก
ครับ
อืม
งานจะมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันอยากให้เชิญชวนแฟนๆมา
ได้ครับก็งานนะครับต้องนะ
Thai Japan Iconic Music Fest
ไทยเจ Thai Japan Iconic Music Fest นะครับผมก็เป็นงานที่สนุกมากๆเลยนะครับ
ครับผม
ถ้าใครได้มาก็บอกรับรองเลยว่ามันแน่นอนนะครับผม
อ่าโยกตามกันเลยนะครับ
อืม
ใช่เพราะ
ผมจาก
ใช่
ว่าจริงๆ ข้างล่างเนี่ยมีบูธต่างๆ
จริง
ใช
ด้วย
จริงจริง
อ่า
่
ใช่
เข้ามาดูกันนะครับผมก็อยู่ที่ไหนนะฮะ
ไอคอนสยามครับ
ไอคอนสยาม
ครับผม
ผม
ครับสำหรับใครที่แบบมีเวลาว่างแนะนำนะครับ อย่าห้ามพลาดเด็ดขาด
ใช่บรรยากาศก็ดีเนาะติด
ครับผม
บรรยากาศดีมากเลยครับ
แม่น้ำเลยโอ้โห
ใช่
ใช่
สุดยอดจริงๆเลยครับ
วันนี้แบบบรรยากาศดีมากแล้วมันมาก
บรรยากาศดี
ผมบอกเลยว่า
ลมเย็นด้วยนะจริงๆ
ผมบอกเลยว่า
ตอนรอ
อูครับ
อ่ะฮะ
ปีนี้เป็นปีครบรอบความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น ร้อยสามสิบห้า ปี
อืม
ครับ
ศิลปินไทยกับศิลปินญี่ปุ่น อยู่บนเวทีเดียวกันรู้สึกไงบ้าง
โอ้ผมรู้สึกผมรู้สึกว่าเราได้แบบเหมือนกับว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันโดยแบบ
อ่า
จริง
ไม่ต้องพูดคุยกันเลย
ครับผม
ใช่ครับเพราะว่าทั้งตัวศิลปินเองแล้วก็ทั้งคนดูอะครับได้แบบได้ปะปนอยู่รวมกันแล้วแบบผมก็คิดนะว่าแบบเฮ้ยเขาจะฟังภาษาเราออกไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่แบบหัวใจเราแบบมีหัวใจที่มันเป็นดนตรีเหมือน
อ่า
ชอบดนตรีเหมือน
กันก็
ใช่
กัน
ใช่ก็
สิ่งที่เรียกว่าดนตรีมันเชื่อมทุกอย่างเนาะแล้วก็แบ่บว่าอีกอย่างหนึ่งแบบมันเป็นโอกาสที่ดีที่แบบว่าเอ้ย
ใช
T-Pop J-Pop
อืม
ครับ
มาอยู่บนเวทีเดียวกันแล้วคือเห็นได้เลยว่าแบบ J-Pop มาตรฐานก็คือแบบดีมาก ซึ่งมันก็แบบน่าเอาแบบน่าเอาตามอย่างมากๆเลยที่แบบ
ใช่
เอาเป็นแบบอย่าง
ว่าแบบ มีรุ่นพี่แบบเต้นดีๆร้องดีๆ แล้วมันก็สนุกมากๆใช่
ได้ทักทายกับศิลปินญี่ปุ่นบ้างไหม
ครับผม ก็
มีครับ
พอได้ทักทาย
say hi ถ่าย
มี
บ้าง
รูปเซลฟี่กันบ้างไหมคะ
ไม่ไม่ได้ถ่ายรูปยังไม่ได้ถึงขั้นนั้น
ยังเลยยังไม่ได้เจอเลยครับ
มีแบบทักทายแบบว่า
ก็แบบ
Hi แบบว่าแบบให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
แบบสู้ๆนะครับหรืออะไรอย่างเงี้
ฮาย
Hi
ย
อันนี้คือให้กำลังใจแล้ว
Hello Hello
ไฮ
Hi
ใครอะ
เนื้อครับ
สวัสดี
บอกมา
ไฮ
ครับทักครับ
ฮู ฮูไม่เอานะ
เออฮู้ไม่ใช่ละ
โอเคฝากผลงานตัวเองหน่อยว่าตอนนี้จะมีซิงเกิลใหม่มีอะไรบ้าง
ครับผม
อ่า
อ่าแน่นอนครับ
ก็ ไปต่อ
ครับ
ตอนนี้นะครับก็พวกเรา last one กำลังจะออกซิงเกิลที่ สาม ของพวกเราครับ ชื่อเพลงว่า
ไม่
ไม่
ไม่ตอบเลยนะ What's the matter นะครับวันที่
ตอบเลยนะ What's the matter ครับผม
ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับเวลา
ครับผม
หนึ่งทุ่มที่ YouTube last one Official นะครับแล้วก็จะปล่อยในทางสตรีมมิ่งในค่ในเที่ยงคืนของวันที่
ครับผม เที่ยงคืน
ยี่สิบแปด ที่แบบเที่ยงคืนเข้าวันที่
ใช่ครับ
ยี่สิบแปด
พูดถึงสิ่งสาบแล้วคอนเซปต์เพลงอะไรเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
อ่าเอ้าก็พูดได้แล้วแหละ
อ่า อืม
ว่าคอนเซ็ปต์เพลงจริงๆอ่ะเราเริ่มมาจากการที่แบบว่าเฮ้ยตอนนี้ topic อ่ะส่วนใหญ่วัยรุ่นอ่ะเขาคุยเรื่องอะไรกัน
อืม
อ่า
อืม
ซึ่งง่ายๆเลยมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแบบความสัมพันธ์ที่มันแบบเพิ่งการเริ่ม
อ่า
การแบบการมีความรัก ซึ่งเรารู้สึกว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยคือเรื่องการคุย
ใช่
การคุยการแช
การคุย
การ
ทกัน
การแชท
chatting กัน
อ่า
ใช่
แสดงว่าเป็นแบบเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
ใช่เพราะเป็น
เป็นมีเดียม
เป็นใช่มีมีเดียมจังหวะที่
เป็นกลาง
เออเออเงงเออเงงเออเอ้ย
สามารถแบบ ดูโจ๊ะโจ๊ะตลกตลกอ่
อ่า
อ่ะใน TikTok อีกไหม
า
ได้มีแน่นอนฮะ
มีครับมีแน่นอนครับ
มีแต่ไม่บอกหรอก
อ่
เอา
เรา
าเดี๋ยวเรา spoil
มีเราต้องบอก
อ๋ออ๋อ
ให้
เขาบอกว่า
เออ
อ่า
ไม่ตอบเลยนะ ถามอะไรก็ไม่ตอบ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เลยนะ
ถามอะไรก็ต้องเราต้องบอกไม่ตอบ
เออ
ขอโทษ
เลยนะ
ไม่ตอบเลย
ครับขอโทษครับ
เราพูดถึงเมื่อเช้าไป fansign กับ
ครับ
ครับผม
แฟนคลับมาบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โ
อบอุ่น
ดีมาก
ห
มากอบอุ่นมากนะครับผมทุกคนเหมือนแบบว่าเรารู้สึกเหมือนไปรับพลังมากกว่า
ใช่ฮะ
ครับ
ใช่ครับ
คือแต่ละคนที่เขามายื่นสมุดให้เราทรายใช่ไหมครับแต่ละคนเขาจะมีคำพูดต่างๆมาคอยให้กำลังใจเราแล้วเรามันก็เหมือนแบบเราก็อยากให้กำลังใจเขากลับคืนมันเหมือน
อืม ใช่
ใช่
แลกเปลี่ยนพลังงานซึ่งกันและกัน
เหมือนเราได้พลังบวกมาตลอดเวลาเลยที่แบบคนนี้ผ่านมา
ใช่
สามสิบ วิอีกคนนึงมาเราได้พลังบวกอีกแล้วหรืออะไรเงี้ยฮะแล้วแบบรู้สึกว่ายิ้มตลอดเวลายิ้มแก้มแตกตลอด
ใช่ จริง
คือผมต้องบอกเลยว่าผมยิ้มจนแบบ
เวลา
ยิ้มจนยิ้มจนตึงอ่ะ
ตึงไปแล้ว
ยิ้มตึง
ผมกลัวมากเลยว่ามันจะสตาร์เป็นหน้านั้นไปอย่างเงี้ย
เออ
ตึงตึงพอยิ้ม
ตึง
คือแต่ซึ่งมันไม่ใช่ยิ้มมันมันมันเป็นบรรยากาศที่เราบังคับให้มันแบบหุบยิ้ม
ตึงพอดีใช่
อืมใช่
ไม่ได้จริงๆ
ใช่ครับ
ใช่
เอออ่ะ
อยากจะบอกว่าจริงๆไม่อยากแบบใช้ชื่อว่างาน fansign เลยอยากใช้แบบว่างานให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ใช่
จริงๆเพราะว่าแบบแบบพลังบวกมันเยอะมากในงานนั้น
ดูสู้ชีวิตอยู่นะงานเนี้ยงานนี้ดูแบบ
งานให้กำลังใจ
งานนี้ทุกคนจัดขึ้นในในประเทศไทยนะการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เออไม่แต่ว่ามันมันเหมือนแบบว่าถ้าเราจะนิยามมันไงใช่อยากนิยามแบบ
อ่า
คิดอีกแบบหนึ่งเหมือนกับว่า
อ่า
มองมุมกลับปรับมุม
เขา
มองอ
มอง
ใช่ผมมองผมมองว่า
เออ
่า
เขาก็คืออ่าสื่อสื่อกลางของแฟนคลับทุกคนแบบส่งมาถึงเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อืม
ใช่เขาคิดยังไงประมาณ
า
ครับ
นั้นครับ
แล้วในอนาคตจะมีกิจกรรมอะไรดีๆแบบนี้อีกไหม
ครับ
เฮ้ย
มี มีแน่นอนมีแน่นอนนะฮะผม
เฮ้ยไม่ทราบครับ
ไม่ตอบเลย
ไม่ตอบเลยนะ
เออก็ยัง
เออ
แฟน
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องรอแผนกันครับ
ใช่ครับ
แฟน fan meeting
ครับผม
อ่า
fan meeting เราเพิ่งจัดไป
เราใช่เรา
fan meeting เราเคยจัดไปยัง
ใช่
เราเพิ่งจัดไปเป็น first date private party ตอน
เราเพิ่งจัด fan meet ไป ใช่
ใช่ครับผม
นั้นแล้วก็เดี๋ยว
สิ่งเดียวที่เหลือก็คือคอนเสิร์ต
ใช่ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะรอปล่อยซิงเกิลที่ สาม แล้วหลังจากนั้นเราก็อาจจะมีรอดู
ใช่เดี๋ยวเรา
feedback ต่างๆ
ใช่ครับ
แล้วก็จริงๆ ยังมีกิจกรรมหรือว่า activity ต่างๆ ที่แบบสามารถพบเจอกับทุกๆคนได้แน่นอนฮะแต่ว่าใช่
คือจริงๆถ้าฝากไว้เลยถ้าซิงเกิลที่สามเนี่ยถึงสิบล้านยังไงก็มีแน่นอน
อ๋อ พูดได้เลยเหรอ
พูดอย่างนี้เลย
<laughs> เข้าใจง่ายเนาะเข้าใจง่ายดีโอเค
พูดไปเลยเข้าใจง่ายเลยว่าถ้าถึงถึงซิงเกิลที่สามเนี่ยเขาบอกแล้วว่าขายเริ่มขายสปอนเซอร์ง่ายละ
โอเค
อ่า
มีแน่นอน
เริ่มมีคอนเสิร์ต เริ่มมีอะไรละ
ใช่เริ่มมีความเป็นไปได้
ครับ
โอเค
ใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นครับ
ใช
ใช่อ่า
่
โอเคครับ
ท้ายที่แฟนๆอยากรู้ว่า เดี๋ยวต้าอู่จะไม่อยู่แล้ว อนาคตของวงจะเป็นยังไงบ้างคะแบบ plan ไปทางด้านไหน
อ่าก็จริงๆผมรู้สึกว่าการที่ผมไม่อยู่เนี่ยมันมันมันอาจจะส่งผลบ้างแหละในในช่วงแรกๆอะไรแต่ผมเชื่อว่าทุกคนก็ยังคงจำภาพจำภาพ
ครับ
last one เป็น ห้าคนอยู่ดี
ครับผม
มันแค่ต่อไปนี้ออกงานก็แค่แบบอาจจะมีคนหนึ่งที่ติดภารกิจนะครับผมต้องไปต้องไปทำที่มันต้องไปทำจริงๆ
ครับ ครับ
อ่าก็แค่นั้นแต่ผมเชื่อว่าอ่าสี่คนอ่ะก็ศักยภาพไม่ลดลงไปไหนแน่นอน
อืม
อ่า
สุดท้ายแล้ว last one เราก็ยังคงเป็น last one ที่เป็น ห้า คนอยู่ดี
ใช่ครับผมแล้วก็ระหว่างที่อู๋ไม่อยู่เนี่ยเราก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆที่ยังมีอู๋อยู่ให้ทุกคนได้หายคิดถึงแน่นอ่น
ใช่ครับ ใช
ใช่
อืม
ได้สุดท้ายฝากถึงแฟนๆมีอะไรอยาก ถึงไหมคะ
ก็ฝากถึงแฟนๆด้วยนะครับผมก็ใกล้จะหนึ่งปีแล้วก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดสวัสดีทั้งแฟนเก่าเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
นี่
แฟนๆที่แฟนๆแฟนๆที่มาตั้งแต่แรก
แฟนๆกัน
อ่
ใช่
แล้ว
า
อ่าแล้วก็แฟนๆที่เพิ่งมาแล้วแฟนๆที่กำลังจะมาเป็นแฟนคลับของพวกเรา
อ่า
ครับ
last one ด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับ
ก็ฝากพวกเราทั้งห้าคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจดวงน้อยๆของทุกคนด้วยนะครับก็
ครับผม
ถ้าเวลาเหนื่อยเวลาท้อก็มาคุยกับพวกเราได้
ก็ไปรู้
พี่โอพี่โอมีคำถาม
ว่า
ถ้าสมมุติว่าแฟนใหม่ที่แบบว่าไม่ใช่แฟนใหม่สิแฟนๆที่เพิ่งรู้จักพวกเราอยากติดตามพวกเราสามารถติดตามได้ช่องทางไหน
Last One Official นะครับผมทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะ
อ่า อ่
ครับผม
ใช่ไม่
search
า
ว่าจะเป็น YouTube Facebook สามารถพิมพ์ไปได้เลย
ได้เลย
last one underscore
Last One Official
ได้ครับ
official
ได้แล้วสุดท้ายนี้นะครับ
Official
official
ก็ฝากเพลงสามเราด้วยนะครับผมไม่ตอบเลยนะหรือว่า
Official
What's the matter นะครับ
อ๋อ
ครับ
ใช่ครับผม ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับคร
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ับ